รู้สึกอ่อนแอเงี้ยเดินเข้าไปในแปลงแล้วก็หยิบฟ้าทะลายโจรมาสองสามใบแล้วก็เคี้ยวแต่แต่บางทีถ้าเราไม่อยากเคี้ยวเราก็หยิบฟ้าทะลายโจรมาสักประมาณเจ็ดแคปซูลแล้วก็
ค่ะ อ่า
กินน้ำตามไปเลยอันนี้ก็นอนหลับพักผ่อนตื่นมาก็สบายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเห็นไหมว่ามันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันอยู่แล้วมันกินได้อยู่แล้วแต่วันเนี้ย เราจะเอาสมุนไพรเจ็ดรสมาว่าด้วยเรื่องของการขับไล่แมลงคือปกติสายพวกเราเนี่ยมันเป็นน้อมธรรมชาติน้อมน้ำน้อมดินคือพวกนี้เราเคารพธรรมชาติเคารพดินเคารพอากาศอะไรเงี้ยนะดินน้ำลมไฟฉะนั้นพวกแมลงแมลงเราก็ไม่คิดว่าเขาเขากับเราจะต้องเป็นศัตรูกันแต่คิดว่าเขาคือสัตว์ร่วมโลกเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันเนี้ยเราก็แค่
ไม่ถึงขั้นต้องฆ่าต้องอะไรแน่นอนก็โอเคว่าอาจจะไล่หรือป้องกันไว้อย่างไร
อ่า เรา ใช่เรา เราขอแค่ไล่หรือเราขอแค่เออแบ่งให้เรากินบ้าง
อ่า อืมค่ะใช่อย่างนั้นแหละ
เนาะแบ่งให้เรากินบ้างเพราะเราเพิ่งปลูกใหม่แวดล้อมเรายังไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ที่แปลงที่แปลงเราเนื่องจากพื้นที่ผมมันนะห้าสิบไร่ปลูกมะละกอเนี่ยสมมติปลูกสี่สิบต้นนะเธอกินไปเลยสิบห้าต้นไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ ที่ใช้วิธีก็คืออย่างที่บอกว่าระบบนิเวศแบบสมดุลเนาะก็คือให้เขาจัดการกันเอง
ใช่ ใช่ จัดการกันเองยังไม่พอนะอย่างมะละกอบางทีบางทีมันแต้มมั่งสุกมั่งปล่อยให้สุกสักสองสามลูกเพราะว่าการที่เขากินมะละกอบ้างกินตะขบบ้างกินกล้วยบ้างอย่างเงี้ยเขาก็รบกวนมันเบอรี่ที่เป็นไอ้ผลิตภัณฑ์หลักที่สวนน่ะ
ค่ะ แค่นั้นเขาก็อิ่มแล้วใช่ไหมก็เลยไม่มายุ่งกับมัลเบอรี่ที่เป็น
ใช่ เออใช่
สิ่งที่เราจะต้องเก็บไว้
ใช่ ใช่ แล้วสิ่งสำคัญทางยาตัวมันเบอรี่มันมากกว่าผลไม้ดังกล่าวที่ผมพูดซึ่งพอมันมีตัวตัวยาปุ๊บเนี่ยเวลานกเขากินเขาไม่อร่อยเหมือนกับกินตะคบ
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะมาทดลองแล้วก็พาเพื่อนพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นทางบ้านหรือว่าที่นั่งอยู่ในห้องส่งเรียกห้องส่งอยู่แล้วห้องส่งธรรมชาติที่ตลาดนัดธรรมชาติได้ทำจากสิ่งที่มีนะครับนั่นคือเรา
ค่ะ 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 ตั้งใจ ค่ะ พี่คะสนใจหนูหน่อยนี่คุณหนูขมมากเลยเนี่ย <laughs> เก็บอาการอยู่เนี่ย
อ๋อ เขาเก็บอากาศผมมา นั่นแหละ
เปล่าพูดเล่นแต่ขมจริง
คือคือจะบอกว่า
รสขมไม่ต้องขม
หมักแบบนี้ถ้าเราหมักแบบสะอาด นะครับ
ค่ะ
หมักแบบสะอาดเนี่ยเราก็สามารถเอาไปรับประทานได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดเรารับประทานแบบให้มันผ่านลิ้นผ่านอะไรไม่ได้เนี่ยทำยังไงครับใส่แคปซูล
ค่ะ
ทำให้เป็นผงทำเป็นสเปรย์ไดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเออเนี้ยที่ทำทั้งหมดเนี่ยแทนที่เราจะหมักนะครับเราหั่นทำเป็นชาให้แห้ง
ค่ะ อืม ค่ะ ฮะ
อ่าตากให้แห้งแล้วก็บรรจุแคปซูล
ขมสิ อ๋อค่ะ
แล้วก็ทานเป็นประจำผมเล่าตัวอย่างอะไรให้ฟังนิดนึงคุณเหมียวก่อนที่จะพาทำเนี่ยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้คือเป็นเรื่องของการกินก่อนเนาะค่ะที่เป็นประโยชน์กับร่างกาย
ใช่ฝากพริกกันนิดนึง ถังสีน้ำเงินฝาแดงผมรบกวนพี่ล้างให้ผมนิดนึงแล้วเอามาเดี๋ยวต่ออ่ะต่อเนาะ
ค่ะ
อ่า เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าผมเคยเลี้ยงไก่ไข่ นะครับเลี้ยงไก่ไข่เราไปซื้อไก่สาวอะที่ใกล้จะไข่แล้วอีกอีกอาทิตย์หนึ่งไข่เงี้ยเอามา
ค่ะ
แล้วก็เอามาเลี้ยงด้วยการทำอาหารเองทุกอย่างเลยทีนี้
ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาทำพวกนี้เขาจะต้องแบบ เอ่อ จะต้องฉีดวัคซีน ต้องให้ให้ไก่อะอยู่เขามีระยะของเขาว่าต้องฉีดฉีดแต่ผมตั้งใจว่าทำและต้องการเป็นไข่อารมณ์ดีก็คือแม้ทำปุ๋ยเองเอ้ยโทษพูดผิดทำยาเองอะไรเองให้ให้เขาทำอ่ะผมใช้วิธีนี้ครับเอาฟ้าทะลายโจรประมาณหนึ่งแคปซูลผสมกับน้ำประมาณสองลิตร
อืม ค่ะ
แล้วก็ใส่ในที่ให้น้ำไก่อ่ะให้เขากินทุกวัน ให้กินทุกวันแล้วก็ตัวน้ำหมักน้ำหมักอ่ะสมมติวันนี้ให้ฟ้าทะลายโจรพรุ่งนี้ใช้น้ำหมักนะครับสมุนไพรรสจืดหรือน้ำหมักอื่นๆที่เรามีอย่างเช่นรสเปรี้ยวเงี้ยผสมลงไปที่มันหมักแล้วเสร็จแล้วหมดทุกอย่างหมดกระบวนการมาผสมให้เขากินไปกับน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วยังไม่พอในเล้าไก่อ่ะผมขุดเป็นเขาเรียกว่าไก่หลุมผมเรียกว่าไก่หลุมเนาะก็คือลึกประมาณสามสิบเซน
ค่ะ เขามีหมูหลุมนี่ไก่หลุมค่ะโอเค
ขุดด้วยมือตัวเองนี่แหละครับแล้วเอาแกลบใหม่
ค่ะ
แกลบใหม่เนี่ยไปขนมาจากโรงสีใหม่ๆเลยมาใส่เขาอ่ะกินแกลบด้วย กินพวกปลายข้าวปลาอะไรจมูกข้าวที่อยู่นะกินเสร็จปุ๊บแต่ว่าตัวแกลบเขาไม่กินอยู่แล้วเขาฉลาดเขารู้แต่ว่าที่เราใส่สามสิบเซนเนี่ย มันก็จะมีมูลของเขาที่เขาถ่ายเรื่อยๆทำให้ในเล้าไก่เราเดินไปทุกครั้งไม่เคยมีกลิ่น เพราะอะไรเพราะน้ำหมักจากที่เขาถ่ายลงไปนะแล้วก็มีสมุนไพรตัวนี้เข้าไปแล้วไก่พวกนี้ฝนตกปกติฝนฝนตกไก่ไม่ไข่ไก่ป่วยไก่เป็นหวัดน้ำมูกไหลออกตรงนี้เลยนะไก่เนี่ยมันมีแต่ว่าที่เล้าผมเนี่ยไม่มีเรื่องพวกนี้เลยไก่ไม่เคยตายด้วยอาการป่วยเลยเพราะใช้ฟ้าทลายโจรใช้น้ำหมักสมุนไพรรสจืดสมุนไพรรสเปรี้ยวสลับกันไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม อืม
อาหารให้เขากินเองอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็จะบอกว่าเห็นไหมครับว่าตัวอย่างสมุนไพรรสขมอย่างฟ้าทลายโจรนั้นเนี่ยนอกจากเรากินไก่กินสัตว์กิน
ค่ะ
น้องหมูน้องหมาใช่หมูหมาในบ้านเราเนี่ยถ้าเราให้เขาทานเรื่อยๆจะลดการไปหาหมออาการแพงๆได้
นำมาแปรรูป อืม
อ่าอย่างเงี้ย พอเห็นภาพใช่ไหมครับฉะนั้นแสดงว่าสมุนไพรรสขมเนี่ยมันสอดคล้องกับความเป็นไทยของเราอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีเราวันนี้ก็เหมือนเอามาตอกย้ำกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามานั่งสอนกันไม่ใช่วันนี้คือเหมือนมาตอกย้ำแล้วก็เออดึงเอาอะไรมาใช้อย่างเงี้ยน้อยหน่าเอามาจากไหน
ใบน้อยหน่า
ด้านซ้ายของบ้านบ้านดินน้อยหน่าเป็นอะไรเป็นสมุนไพรเมาเบื่อ อ่าอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเมาเบื่อคือ
เมาเบื่อนี่คือหมายถึงยังไงฮะชื่อแบบนี้เมาเบื่อคือหมายถึงว่าจะกินแล้วจะแบบ
เอาง่ายๆ
ออกแนวมึน
ปลาปลาเค็มก็เบอร์เลยอะมึนอ่ะ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างของบางอย่างเนี่ยยังไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรบางตัวยังยังยังหางไหล โน่นนั่นนี่อะไรอีกหลายอย่างอะนะมันมีหลายตัวที่ที่หลายตัวที่เขาเอาไปให้สัตว์กินอะ
ค่ะ
แล้วตายอะคือเป็นพิษอะก็มีนะครับซึ่งซึ่งอันนั้นเนี่ยเพลินว่าเมื่อกี้ผมเกริ่นมาแต่ต้นว่าเรา
อ่า
ไม่นิยมอ่าเราไม่นิยมฆ่าอ่าไม่นิยมฆ่าฉะนั้นยังเมาเบื่อเนี่ยก็แค่ทำแบบว่าไม่ชอบ
ไม่ใช่แนวนี้อยู่แล้วอ่าค่ะ ค่ะ
หนี
ค่ะ
อย่างเงี้ยอ่า
อย่างนี้แสดงว่าต่อให้เราแบบไม่ต้องทำเป็นโอ้โหเป็นน้ำหมักขึ้นมาเราแค่ปลูกไว้แล้วถ้าเกิดสัตว์เขาแบบเกิดไปกินขึ้นมาเขาก็จะมีอาการ
ใช่ ใช่ ใช่อย่างอย่างอันเนี้ยน้อยหน่าเนี่ยผมบอกคุณเหมียวนิดนึงสมมติเราเดินไปต้นน้อยหน่าครับ
ค่ะ
เอามือลูบ
ค่ะ
เอามือลูบน้อยหน่า
ค่ะ
ลูบด้านใต้ใบขึ้นมาข้างบนเนี่ยกลิ่นติดมือเราเลย
ค่ะ อ๋อ
เดิน
ยังอ่าค่ะค่ะ
ครับ เดินผ่านน้อยหน่าใกล้ๆกินเหม็นเขียวก็ขึ้น
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นอันนี้มันจึงเป็นลักษณะที่แมลงสัตว์ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ยกเว้นยกเว้นแมงวันทอง
อย่างนี้ อย่างนี้เราก็ถ้าเราปลูกเพื่ออะไรเราปลูกน้อยหนาขึ้นด้วย
ใช่
ได้ไหมก็คือจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องทำน้ำหมักแต่ให้เราอยู่ใกล้ๆกันเลย
ปุ๊บ ใช่นี่ไง
เพื่อเพื่อกันไว้
นี่ไงคุณเหมียว
อ่า
นี่คือขี้เหล็กขี้เหล็กก็เป็นสมุนไพรรสขมเรากินก็ขมเราก็มาแกงกินใช่ไหมแกงกินแล้วนอนหลับใช่ไหม
อ่า อ่ะขี้เหล็กอีกตัวละค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อ๋อที่ว่านอนหลับ
อ่าแต่แต่คนไทยโบราณอะสมัยก่อนเขา ก่อนเราก่อนรุ่นเราก่อนรุ่นผู้ชมทางบ้านก่อนรุ่นเพื่อนในห้องส่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เราปู่ทวดเราอ่ะเขาจะปลูกต้นขี้เหล็กไว้รอบบ้าน
ค่ะ
ปลูกไผ่บนขี้เหล็กเพราะว่าสิ่งสมัยก่อนเขาจะเชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้นะที่เป็น คนเล่นของอะไรพวกนี้เขาจะแบบว่า ถ้าใครที่เสกใครที่เล่นของส่งมาทางอากาศอะไรเงี้ยเขาจะมีขี้เหล็กเอาไว้ป้องกันได้ นึกภาพออกไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะในอากาศมันมีจุลินทรีย์ดีเลว
เป็นความเชื่อ
ในความจริงทางด้านวิทยาศาสตร์อ่ะสังเกตไหมว่าถ้าเราหมักอะไรแล้วให้อากาศมันเข้ามากเกินเนี่ยเกิดเป็นราสีดำอ่าฉะนั้นเนี่ยการที่เอาขี้เหล็กปลูกขี้เหล็กปลูกแล้วให้ลมมันพัดแล้วมาโดนขี้เหล็กหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นนั่นน่ะคือการบำบัดอากาศฟอกอากาศให้สะอาดใช้ไผ่บ้างขี้เหล็กบ้างเนี่ยก็จะทำให้บริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีโอโซนที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันเชื้อร้ายที่มากับอากาศได้อย่างเงี้ยครับเราก็ไม่เจ็บไม่ป่วยโอเคเนาะฉะนั้นเนี่ยขี้เหล็กอ่ะนอกจากกินแล้วก็ยังปลูกเป็นต้นไม้ไว้เพราะอะไรเขาเขามีแทนนินสูงมาก
ค่ะ ค่ะ ธนินช่วยอะไรคะ
แทนแทนนินก็ว่าด้วยการพวกฆ่าเชื้อทำให้เซลล์แข็งแรงอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะฉะนั้นสมุนไพรรสขมเราเมื่อเอามาประยุกต์ใช้กับพืชผักเนี่ยนอกจากไล่แมลงแล้วบำรุงด้วยนะ ปลูกพืชทำให้แข็งแรงพอแข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันกินอาหารได้ดีมันงอกงามไหม อ่ามันก็จะงอกงามด้วยเนี่ยขี้เหล็กง่ายๆขี้เหล็กนี้ผมขนมาจากที่ไซโยกเมืองกาญ
ค่ะอ่านี่เมื่อกี้เราพูดกันมาหลายตัวแล้วเหมือนกันนะถ้างั้นนี่สมุนไพรรสขมวันนี้นะอย่างเช่นอะไรเลยอย่างแรกอ่ะฟ้าทะลายโจรนึกได้เลย
นะ ครับ ที่เราที่เราใช้วันนี้นะ
ค่ะ
ที่เราใช้วันนี้แล้วเดี๋ยวพูดเพิ่มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทะลายโจรค่ะ
สองขี้เหล็ก
สองขี้เหล็กค่ะ
สามหนานเฉา
สามหนานเฉาเว่ย
หนานเฉาเว่ย เพิ่มเติมมีมะละขี้นก
ค่ะ มะระขี้นกก็ได้นะอ่ามะระจีนก็ได้
มะละมะละจีน เชียงดา
เชียงเชียงโอ้เชียงดาขมเหรอ
เชียงดาขมครับขมครับมันอยู่ในโซนขม
เชียงดาขมเหรอแต่ไม่มาก
อย่าอย่าสงสัย ไม่มาก
อ่าค่ะค่ะ
คือสรุปแล้วเนี่ยอะไรที่มันเคี้ยวแล้วขมเป็นสมุนไพรรสขมแต่ถ้าขมจี๊ดขมจ๊าดก็ต้อง
ค่ะ ฟ้าทลายโจรอันดับหนึ่งของเมืองไทย
ฟ้าทลายโจร แล้วต้องไม่พลาดคือบอระเพ็ดนะอย่างเงี้ย
บอระเพ็ดเอาเป็นกิ่งมา
บอระเพ็ดใช้ตัวใช้ตัวก้านของเขาอะใช่
ได้ทั้ง ตัวก้าน มาบอระเพ็ด
ไอตัวที่ขมนั่นแหละแต่ไม่ต้องไปใช้ใบนะเพราะใบนี้บอกให้เลยนะเอาไปผัดน้ำมันหอยอร่อยอย่างนี้เลยไม่ขมนะครับ
ค่ะ โอ้ โอ้ยเหรอ
อ่าใบเขาใบอ่อนเนี่ย
ใบบอระเพ็ดไปผัดน้ำมันหอยกินอร่อย
เนี่ยเห็นไหมพอเราพอเรานึกถึงเขาเราจะคิดว่าเขาขมแต่จริงๆแล้วมีส่วนที่เขากินแล้วอร่อย
อ่า ความความรู้ความรู้สึกอย่างเดียวคือขมบอระเพ็ด
ใช่ ใช่
ผู้ชมทางบ้านมีอะไรถามหรือเปล่าคะอันนี้พอดีมีคนอยู่หลังกล้องให้มีคำถามอะไรหรือเปล่าคะ เสียงดังฟังชัดอยู่ไหม
ทีนี้
แล้วก็มีใครนึกถึงนึกถึงแบบอะไรขมๆได้อีกบ้างลองถามมาได้เอ๊ะนี้ได้ไหมอันนั้นได้ไหม
อ่า ใช่ค่อยๆถามมา
ได้นะเผื่อเรานึกไม่ออก
คือคือบางที
อะไร อย่างที่พี่บัตรเนาะก็อะไรที่มันขม
อ่า
ได้ทั้งนั้น
ถึงบางทีผมก็รู้ไม่หมดนะเหมือนเมื่อเช้าเนี่ยผมเดินไปเจอต้นต้นหนึ่งผมดูแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นต้นว่าไหม
อ่า อ่า
อ่าเดินกับเอ่อเดินกับคุณจีบอกคุณจีผมว่าเป็นต้นว่าอ่าแล้วเขาบอกแล้วพี่รู้ได้ไงบอกอ่ะผมก็หยิบปุ๊บแล้วกินเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ปรากฏว่าอ๋อ ว่าจริงๆเพราะเขาถามแล้วแล้วแล้วพี่รู้ได้ไงก็ผมเคยชิม
อ๋อค่ะ
<laughs> มันอ่านตำราแล้วมันไม่เข้าใจหรอกเหมือนกับชิมอย่างเงี้ย
ค่ะ มันขมไหมคะ
ไม่ขม
อ๋อแต่หมายถึงว่าจะรู้จักอะไรก็ต้อง
ใบว่ามันจะฝาด ฝาดแต่ถ้าฝาดอ่ะเรายังโยนไว้กับขมได้
ชิม อ๋อเหรอถ้าฝาดก็ได้เหรอ
อ่าฝาดแล้วโยฝาดคือขมครับเพียงแต่ว่ามันขมน้อยมันก็เลยเป็นฝาดนะ ได้อันนี้ก็ได้
อืม